สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ วันนี้
วันนี้ ตอมกับแต
ตอมกับแต
มจะมาเล่นเกม
มจะมา เล่นเกมกันนะคะ
ให้แม่อุ้มสอนได้ไหมเล่นไม่เป็น
ได้เลยวันนี้เราจะเล่นเกมเรื่องตัวเลขนะคะ ข้างหลังแตมนะคะ
ไปก่อน
ก็จะมีตัวเลขเห็นไหม1 ถึง 10นะคะ เมื่อกี้เรานับกันไปแล้ว แล้วตรงนี้ค่ะก็จะมีเป็นก้อนไอศครีมนะคะ เราจะให้เปิดมาสมมุติแม่หยิบอันนี้มาใช่ไหมคะ
เป็นเลข
ก็นับเลยว่ามีไอศครีมกี่ก้อน แล้วก็ไปจับวิ่งไปจับคู่กันตรงนู้นนะคะ
โอเคสำหรับไปเดี๋ยวจะมา
ข้างหลังเราเปล่ายิงชอบ
อ้าวพี่ตอมเริ่มก่อน
ตอนไหน
พี่ตอมเริ่มก่อนค่ะ
แต่ไป
อ๋อพี่ตอมอนุญาตให้แต้มอีกแล้วเหรอแต้มตลอดอะ
ก็เป็นน้องหนู
เลขอะไร
สองอันไปโอ้ยกับดักหนึ่งสอง
ไปสิไปสิ ไปสิเร็วสิไปสิไปสิเร็วเอาพี่ตอมเร็วพี่ตอมเร็วพี่ตอมมา พี่ตอมหยิบเลย
สี่
โอ้ยใครทำ
เอาเถอะเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเร็วเร็วเร็ววางไว้วางไว้เร็ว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 พี่แต้มต่อพี่แต้มต่อเลย
ตะโก้ตะโก้ตะโก้
พี่แต้มต่อเร็วสิพี่แต้มมาต่อเร็วสิพี่แต้มก่อนสิพี่แต้มรอทำไมเรา นับด้วยนับด้วยมีกี่อันมีกี่อันนับเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เจ็ด
ถูกไหมเนี่ยถูกไหมเนี่ยเร็วเร็วโอเคโอเคนับเลยนับเลยเดี๋ยวค่อยตรวจอีกทีนึง
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสาม สาม
ไหวไหมไหวไหมไหวไหมเร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองหนูสิ
หนึ่ งหนึ่งอัน
เก่งมากเก่งมาก
แต่อันนี้ไม่ทำ
very good very good เร็วเร็วเร็ว
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ด
เลยเก้า
เก้า
ใช่เหรอ แสดงว่ามีหนึ่งอันที่ผิดเพราะเมื่อกี้มันน่าจะเป็น9แต่แตมหยิบ7ไปใช่ไหมแม่ว่า สนุกไหมคะ สนุกไหม
เอาใหม่ได้ไหม ตามเอาเสร็จตามเอาเสร็จไป
ไม่
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เราซ้อม
พี่ไม่เอาตามเอาไป
อันนี้เราซ้อมเฉยๆเดี๋ยวเราเล่นใหม่โอเคแยกตัวเลขกับก้อนไอศครีมออกจากกันเลยเดี๋ยวเราเล่นใหม่ค่ะ
ยังยิงยาวและลืมเลย
เริ่มเลยค่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ห้าเลย อ๋อมีเอาเปรียบด้วย
แปด แปดแปด
ใช่ค่ะพี่เกด
อันนี้
ค่ะ ลุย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  พี่ตอมชิลมากเลยพี่ตอมไม่นับเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ด
ชิวๆอะค่ะ
แปด แปดอัน
นับใหม่นับใหม่แต้มนับใหม
หน่ึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เออค่ะแล้วแล้วแล้ว
เจ็ดอันเจ็ด
เก่งมาก
หัวทิ่ม
พี่ตอมเก่งมาก ตั้งใจนับตั้งใจนับ
เมื่อกี้แตมหยิบได้หนึ่งโอ้ย
อ้าวไม่นับเลยเหรอแต้มไม่นับเลยเหรอ
หนึ่งสองสามสี่
อันไหนล่ะสี่อยู่ไหนอ่ะ โอเคเก่งมากเลย ทำไมช้าลงกว่าตอนแรกอ่ะ
5 6
ตาม ให้ตามอ่ะตาม
โอ๊ยอันนี้9
อ่ะ เอาไปตาม
ได้ได้ได้
เอาไปตาม
ไม่หยิบมาแล้ว มา อันนี้ต้อง
นับดีๆแต้มนับดีๆ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
พี่ตอมนับก่อนพี่ตอมนับดีๆก่อน
10 อัน
มันสิ
ใช่ของน้อง 10ลูกของน้อง10
อันนี้ก็ 10
<laughs> โอเคค่ะวันนี้สนุกไหมคะทุกคน
สนุกแต่มีเกมต่อไปนี้
เดี๋ยวเราเล่นกันใหม่นะคะบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนบ๊ายบายค่ะ
อยากเล่นอีกค่ะ
บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวเล่นอีกไงเดี๋ยวเล่นอีกไงบ๊ายบายค่ะ
อยากเล่นอีกมันสนุกกัน
แต่ว่าต้องพักเลิกกันไหม